สบายดีบ่เบิ้งดีเบิ้งดี นี
<laughs> สบายดีพี่น้อง
่
มาพบกับครอบครัวสาวนางคือเก่ามื้อนี้พี่น้องสิไปไสลูก
กันดีก็ดีแท้ที่ว่า
ฮะอะไร
สิไปไสมื้อนี้
ออกให้อีกที่เก่า
ออกไห้ออกหน้า สิออกหน้าอีกคือเก่ามื้อนี้มาเบิ่งกันเนาะว่าสาวนางสิพาไปเลาะป่าสิได้ไปเลาะสิได้ไปทางใดเนาะพี่น้องไปออกห้น้ากันพี่น้อง
ติดเครื่องแล ว
ไปน้องรัดก็ไป
ไม่ดีคือเหมือนแท้น่ะ
<laughs>
นั่งดีๆไว้ล่ะนั่งดีๆเด็กมึงสิไป
น้องคำแซงก็ไปพี่น้อง
ดีมานั่งพี่พี่
สวัสดีพี่น้อง
ตกเลอะตกเลอะ
ไปพี่น้องกำลังสิ
ไป หาไม่ยัง
พากันไปนะพี่น้องมันเป็นอะไรมันขึ้นมาว่ามืดมืดแก่ๆ
มันใส่สว่างแซง
ยายน้อยไปบ๊ายบายยายน้อย ไปหน้าเด้อไปหน้าเด้อไปเบิ่งยายน้อยอย่าเที่ยงหน้าเด้อ
บาย
นี่พี่น้องมาหอดหน้าเจ้านางไปติดเรียบร้อยมื้อนี้เฮาได้รถไถห่างเฮามาเองนะพี่น้อง อันนี้คือทุ่งนาเจ้านางนะพี่น้อง นี่ เขย่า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  <laughs> มื้อนี้บ่าวคำแสงเป็นคนขับรถไถเองนะพี่น้อง
แม่เอ้ย
รถไถเฮาเองพี่น้องมื้อนี้
แม่
มื้อก่อนเฮาเอารถไถอ้ายมา
เอ้ย นี่เอาแม่
ยอดเลย
นี่พี่น้องหอดไห้หอดหน้าคือเก่าพี่น้อง นี่ แน่พี่น้องสาวนางบ่ได้มามื้อหนึ่งเที่ยงสาวนางใกล้เป็นสภาพนี่พี่น้อง <laughs> หูหมางแล้วพี่น้องเอ้ยสิไปอยู่ไสบัดนี้ น่า ถ้าแม่กับอ้ายออกมาก่อนนะพี่น้อง อ้ายกับแม่ขี่รถจักรมาก่อน ที่พักเฮาก็อยู่ใต้ห่มกกมังไห้คือเก่าพี่น้อง ส่วนเที่ยงหน้ากะ
มาแรงมาแรง
กลายเป็นสภาพนี่แล้ว
มาแรงมันมาอยู่ไรอยู่บ่ได้
<laughs> แมลงปีกแข็งอะนะพี่น้องโตดำๆแข็งกันนะฮะโตดำๆหัน แบบที่เขาถ่ายให้เบิ่งตอนนั้นน่ะเนาะตอนนั้นเห็นจะในโทรทัศน์ในฝั่งไทยเนาะอันนี้เฮามาเห็นกับตาเลยในเฮือนเฮากลายเป็นแบบว่า เป็นแผ่นเป็นแผ่นพี่น้องจะมันลังออกมาจากไซเนาะพี่น้อง นี่มองผักหมู่เฮานี่เฒ่าแม่มาหอดก่อนพี่น้อง เบิ่งฝนตกเมื่อคืนนี่เกือบที่พักหมู่เฮาก็เกือบไปเบิดนะพี่น้อง ว้ายส่วนลูกชายสาวนางก็ นอนหลับพี่น้อง ม่วนขนาดกับการขี่รถไถเนาะบ่าวคำแสงเป็นคนขับหลานชายเป็นผู้รับ
เบื้องนี่
มินโฉ
<laughs> นี่มาหอดหน้าแล้วพี่น้อง
บอกว่า
พ
ว่าตื่นูหอดแล้ว
นทงไห้ทงหน้า
แหมบ่ได้เอาทำบ่อัน
ตื่นแล้ว
อืมพี่น้องเถียงสาวนางกะ หมางไปทีเรียบร้อยพี่น้อง สิได้เฮ็ดอยู่บ่เฮ็ดทันอยู่บ่พี่น้องฮะผู้สิปาดใหม่ให้ก็บ่มีเนาะเงินสิจ้างก็บ่มีสาวนางกะ ถ้าอ้ายเดี๋ยวนี้ซื้อน้ำหมกน้ำมันให้อ้ายเป็นที่เรียบร้อยพี่นางแต่ว่าพี่น้องอันนั้นแต่ว่า อ้ายแล้วยัง บ่ว่างมา เลื่อยใหม่ให้เนาะพี่น้อง มันต้องใส่จักปาดใหม่พี่น้องใหม่มีเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องใหม่ล่มใหม่ในกลางหน้าใหม่สาวนางก็ลายอยู่ใหม่ แต่ว่าบ่มีผู้ปาดเนาะปาดบ่เป็นบ่าวคำแซงกับปาดบ่เป็น นี่พี่น้องแมลงอันนี้นี่ นี่นี่ มันคือมาลายขากลายแน่เด้อพี่น้องสิอยู่จังไดเบิ่งมันตกลงมาบ่บ่บ่พอ เต็มไปเบิดเลยนี่พี่น้อง นี่ เบิ่งนี่ มันสิมาอยู่ได้พี่น้องเบิ่งนี่ นี่ ผู้ใดหูวิธีจัดการกับแมลงอันนี้เดี๋ยวบอกเลยเด้อพี่น้องนี่ ว่าสิเฮ็ดจังไดกับมันดีมันจังสิหนีเนาะพี่น้องบ่จักหลายเฮ็ดแล้วนี่ น้ำเที่ยงนี่เต็มไปเบิดเลยอยู่เป็นก้อนเป็นก้อนคือปวกคือโฟนคือคือแม่ผึ้งคือห้างผึ้งนี่พี่น้อง หลายขนาดเลยนี่บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังไดมันจังสิหนีเนาะ นี่ เต็มเบิดเลยพี่น้องสาวนางก็ มีลูกน้อยซ้ำเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่า สิพากันอยู่ได้จังไดนี่อยู่ในยามันเข้าหูเข้าหยังเนาะพี่น้องนี่ หมางแล้วก็ บ่ฮู้ว่ามันสิ ตามไปอีกหรือเปล่าก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเพราะว่า มันหลายเหลือเกินน่ะจะบุจะมันมันออกมาแต่ไสเนาะบ่ฮู้ต้นปลายสาเหตุว่ามันออกมาแต่ไส เจ้านางก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะพี่น้องบ่เคยบ่เคยเห็น โตแม่งอันนี้แบบขืนมาลายป่านนี้จักเทื่อเนาะเจ้านางบ่ได้เจ้านางก็บ่ได้อยู่บ้านเจ้านางเห็นแต่ในข่าวในโทรทัศน์เนาะ อันนี้ก็มาเห็นกับตัวเองว่าโอ้ มันมาจากไสเคยเห็นแต่ปวกก็หมดเนาะพี่น้องว่าคืนเฮือนคืนหยังเจาะเฮือนเจาะหยังอันนี้แมลงเนาะพี่น้องบนตำเสาตำไหมหยังนำมื้อนี้มีเบิดเลยเนาะ บ่ฮู้ว่าสิจัดการกับมันจังใด พี่น้อง เอฟ ซี คนใดฮู้วิธีจัดการวิธีไล่อันนี้ก็บอกให้เด้อพี่น้องเฮ็ดจังไดเนาะ มันจังสิไปมันจังสิหนี นี่เนาะเพียง พาดพี่น้องกินข้าว กินสมกินข้าวกินสม ตอนเพล
ใส่กินส้ม
สลัดตำอันนี้ ตำมีตำข้าวปุ้นพี่น้อง
เบิ่งมันสิถือกระ
จักสิแม่นจักหลอบแล้วนี่
ลูกดิล่ะ
เบิ่งน้ำซุป
ไม่ใช่มันสิมี
สี
บ่เห็น
จัดจ้า
น้ำต้มมี
น้ำ ต้มมี
มามาจะยั่วเลยพี่น้อง
ตำมีตำเส้นกระปุ่น แซ่บบ่
แต่ชูเฮ็ดแน่นนะเนี่ย
เข้ม
เอาออกเอาเข่าเอาออกเอาเข่า
หยอก
ขอโทษนะพี่น้องเนาะอากาศร้อนพี่น้องแก่เสือเนาะ
พูน หม้อหนังกระโซ่พุ่ง
ได้
<laughs>
พูดไป
คนโชว์พุ่ง
พักเที่ยงพักเที่ยงพี่น้อง
ไปถูกพี่น้องก่อนไป
ปูนเที่ยงเฮาก็ยังคือเก่าอยู่นะ
ไปถูกกล่องก่อนไป
แดดเนาะพี่น้อง
สบายดีแน่เด้อ เบิ่งพวก พี่น้องเสียงมัน
สอวัดมือ
ยายหน่อยทู ทูกล้องเดี๋ยวเบิ้งนี่ ทูกล้องเดี๋ยวเบิ้ง
แปะ
ที่ตีทางนี้ทางนี้ทางนี้ทู ทูเดี๋ยวเบิ้ง
เอาแพงน้ำแพงน้ำ
แท่งซาวเดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้ง
อืม
ตีแบบนักเลงไงนะพี่น้อง
ตีได้กันนี้อีกแล้ว
เออตีแล้วก็นี่อีก ยั่วๆเห็นแล้วก็พอคืนแสบ
ครับแล้วคุณชมมั้ง
อืม
ใสเลย เบิ่งน้ำซุปก็ได้ สีแรงๆ
เฮ็ดแนวใด มันกระต้นน้ำซุปอยู่
น้ำซุปมาม่า
อืม
มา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 กินก่อนกินก่อนแสบบ่ มาเห็ดแนวนะ
สม
เอา
สมสมสม
มีสมเนาะ
นี่พี่น้องบรรยากาศแคมเซ่เมื่อนี้เช้านางมาสอนป้าแก้วพี่น้อง ฝนกะสิตกบริทายให้เบิ่งซ้ำเนาะพี่น้องนี่ บรรยากาศลมแห้งขนาดเลยพี่น้องคืนมาเรียบร้อยละ พูนน้ำ พายบไหวตี้ ลมมันทาง
แม่จะได้ปลาตัวใหญ่
มานำอายนะพี่น้องอายเป็นคนพายเหือ กับน้องลูกจัน นี่พี่น้อง
แม่ปลาตัวนี้มันดีดใช่ปะเด้
<laughs>
อุ้ย แม่ห้างมันดิ่งอะแม่ นี่จะ
มันบ่ถึกนะพี่น้องน้ำมันบ่คุณมันบ่หลายถึกทีละสองสามโตบัดชีไก่สิคืนบ่ถึกแน่สี่ห้าโตพี่น้องแต่ว่าลมมันมาแห้งเนาะ
จะบ้าง
สิฝ่าวเมื่ออันอายแล้วสิไปกู่มองแล้วพี่น้องอย่าน้ำสู่
จะบ้าง อุ้ย
ฝนสิตกนี่
จะบ้างพี่น้องตัวนี้มันดิ่งอยู่ก็เลยจะบ้างพี่น้อง
อันนี้ ป้าอิหยังนี่หูบ่นี่ ป้าขามคองอันนี้ อันนี้ป้าแก้วพี่น้องสอนป้าแก้วนี่พี่น้องสอนแป๊บเดียวนี่พี่น้อง
คอยจะเป็นได้
กำลัง กำลังว่ามันสิถึกแน่พี่น้องวนไปวนมาฝน สิตกอันนี้ล่ม ก็เลย
อุ้ย
คืนก้อนพี่น้องยืมเหือเข้าไปนะบไดิมีเหือจะคล้องดอกพี่น้องนี่ นะเอาเหือเข้าไปนี่แหละสอนแถวนี่แหละพี่น้องแซวทาเหือนี่แหละนี่ นี่เบิ่งล่มพี่น้องล่มแห้งขนาดเลย ไปสิได้เมื่อก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งหมอง นี่นางจันได้มาสอนป้าแก้วเป็นครั้งแรกเลยนี่พี่น้อง
แม่ ค่อยค่อยได้ค่อยได้
ไป
ค่อยได้ยังไง
ไปไปไปลุงคำสิไปนะ
แม่ค่อยได้เอิม
เด็กขี่เหือบ่
แม่
<laughs> ม่วนบ่ขี่เหือ
แม่ได้ไล่โต
พากันคืนมาแล้วม่วนบ่ลูกไปมื้อนี้
มัน หมู่บ้าน
<laughs> เคยเคยไปจักเทื่อล่ะ
เธอเดียว
เคยไปเทื่อเดียวนี่ ม่วนบ่ขี่เหือ จะบ่ย่านขี่เหือ จะบ่ย่านบ่ขี่เหือมื้อยา
ย่านแต่แต่แต่คอยยันคำคอยคอยอยากขับไปนั่งเบื้องนั้นคอยเพื่อสิเก็บป่า
<laughs> ย่านให้อยากไป อืมเป็นละลอยน้ำ แน่เป็นน้ำบ่ได้ย่านเนาะขามเหืออือ ลอยน้ำก็บ่เป็นปานนั้นยังกล้านางเหือไปสอนป้าแก้วนี่อีแม่เซยบ่ย้านเจ้าบอกให้ทาอยู่แต่ฟังก็บ่ทา ไปเมื่
เอ้า หมู่ก็อยู่ผู้เดียวเลยว่ะอะไร
อย่างมาหอดกลางทางเลยพี่น้องอายแล้วไปอันน่ะเอาไฟกระตาถือกระตานี่ ไฟเอา
นี่ป้า
<laughs> เสียดยังกินนี่กินเป็นปะล่ะนี่
ฮะ
เฮ็ดอันใดเสียดอันใดกิน
บ่จัก
สิกินทำไม จะให้แม่มุกหายบ่หรือสิให้อู้มัน
มุ มุไว้ มุมุ
<laughs> น้องลูกจันอยากกินปลาแก้วพี่น้องเห็นคุ้มให้แม่พาไปสอน
ขอไปได้อยากกินปลาแก้วใครอยากกินเห็ด
นี่ อยากกินเห็ดเออ เจ้าหันอยากไปสอนซื่อๆแสดงว่าคุ้มไปนี่แม่นบ่
อืม
อยากไปขี่เหือ อีแม่นึกว่าเจ้าอยากกินปลาแก้วบ่ อือเอาแม่ผักติ๋วนี่ไปใส่
ใช่
พูนไปเอาตัวอ่อนๆพอ
ยังถ่ายบ่อะ <laughs> กำลังถ่ายอยู่บ่นี่
อืม เอาผักติ๋วไปใส่ป่า มันได้ป่าผักติ๋ว นี่เด้มาเก็บเอาไหม
ไป
นี่ทั้งนี้ นี่เอาตัวนี้ก็ได้ มีตัวอ่อน มาเก็บเอานี่เดี๋ยวผักติ๋ว
ไหน
นี่นี่ นี่ก็ใส่ได้แล้วนี่
นี่แน่
เออ เบิ่งเอาใบซีอ่อนๆนี่ผักติ๋วพี่น้อง
เด็ดเอา
ไปใส่
นี่ใบสีอ่อนๆ
หมกปลาให้น้องลูกจันเออเด็ดเอาใบมันซีอ่อนๆนี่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  นี่ก็ได้
นี่แน่
เออ พูนพูนมองเงามันพูน ก็อ่อนๆหนึ่ง
นี่แม่อ่อนๆ
พูนเขาไปเด็ดเอามองต้นมันพูน พูนเขาไปเมื่อไหนพูน ฮันเดหาหามองผู้เมื่อไหนมันผู้ชี้อ่อนๆแน่ เด็ดเอา เออหันแหละแท่หนาหันเออหันแหละเอาเป็นเบิดหันแหละเอาเป็นพวงมัน หัวมัน
โอ้ถือกี่แม่เลยบ่
อยากไปขนาดว่าเรื่องไปเนาะพี่น้อง จักไปไสไปไสไปจัก ว่าแต่แม่สิไปไปอย่างเดียว บ่ได้จักหยานจักดีเฮาว่าว่าหยานหยานบ่จักหยาน ขี่เรือยังหานเซยพี่น้องเด็กน้อยบางคนบ่ได้กล้าแต่ขนาดสาวลัดยังหยานสิก้าวขึ้นเรือก็ได้ น้องลูกจันทร์ขึ้นเซย พ่อยัง พ่อยัง
มันได้ลอยรถป่ามันยังลาย
โอ้ ป้าบ่ได้เพื่อสิบสาวโตคือสิใส่
อ่ะพอละ
สมผักติ๋วลายขนาดนี้ <laughs> ฮะ
ไป
พ่อล่ะ ไป ลูกมาส่งหอดเครื่องทางเนาะพี่น้อง เราไปยามมองเรา เฮาก็มาสองคนแม่ลูกเฮาเอาใส่ตะกร้าแหละเอาใส่กระตาเออไปใส่แม่เบิ่งเด้อเบิ่ง พี่น้อง <laughs> ว่าสิได้จักถ้วยหนึ่งพี่น้องว่าสิอดสอนให้มันได้ถ้วยหนึ่ง บ่ได้ซ้ำ ล่มมาบักแห้งๆมันนี่พายเหือจนเป็นตาย้านนะจันเนาะ จนเหืออยากคิดอยากคิดพุ่นละพี่น้อง ก็เลยพาลูกมา
แม่อะไรละข่อยกำลังนั่งอยู่ข่อยเห็นป่ามันลอยมาข่อยกำลังจับไปเลย
อืม บ่
<laughs>
อืม เจ้านางจับปลาในเหือฮะ
เออ มันหล่นดิ
คักอะลีป้าหังกระโดดขึ้นอันนั้นเลยเนาะ กระโดดขึ้นเทิงเหือเลยบ่ <laughs> ไปเมื่อนั้นพี่น้องเนี่ย นี่กำลังย่างเมื่ออากาศสิหอดเที่ยงแล้วพี่น้อง ค่ำแล้วพี่น้องเมื่อบ้านเฮาพี่น้องไปเลยขี่รถ อีแตน <laughs> กลับบ้านเรามันมืดแล้วกลับบ้านเราตอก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  <laughs> ผ่านป่าผ่านดงพี่น้องป่าเฮ็ดละโงกพี่น้องเอ้ยนี่เฮ็ดละโงกออกลายคือยังนี่ถามันออกจักหน่อยเศร้านางที่ทายให้เบิ่งแม้แต่ขี่รถไถยังเก็บเฮ็ดละโงกได้เลยพี่น้องแถวนี้นะ <laughs> ซูเฟอร์คนเดิมฮะเนาะ ซูเฟอร์ซีล้อ อ้ายเมื่อค่ำแล้ว ได้ยังกินเนาะมื้อนี้ ได้ทั้งกบนำพี่น้อง เมื่อกินจักเศษยังกินได้ทั้งกบได้ทั้ง ป้าแก้วดอกกระเจียวมีครบเลยพี่น้องเฮ็ดเพาะอย่างละกำอย่างละกำ <laughs>